สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่ไลโค้งสุดท้ายพี่น้อง แม่ไลงวดที่แล้วถูกทั้งบนทั้งล่างพี่น้องงวดนี้ให้มาแล้วพี่น้องเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยมาบอกเลขพี่น้อง เราก็ไปรับชมเลยค่ะว่าเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
ตอนนี้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่ไล่เพิ่นเอาแนวทางมาลงสามหกหกสามเนี่ยนะคะค่ะ มันเป็นเลขอันเลขดัง คนซื้อบ่ค่อยได้แต่ว่าก็มี เอฟ ซี มันโชคดีอยู่แม่แต้วแม่แต้ว แม่แต้วหรือแม่แป๋วเนี่ยนะคะฝากมาให้แม่ไลสามร้อยบาทนะคะถึงมือแล้วเด้อค่ะ อวยพรให้ เอฟ ซี นะคะแม่
อืมให้ ให้โชคให้หมานให้ให้ร่ำให้รวยเด้อที่ก็ได้
แม่เราว่าให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
ให้ได้ร่ำได้รวยเอาเงินมาสร้างมานั่นนำแม่นี่ล่ะมาให้แม่ซื้อกินแม่ไปบ่ได้ ไปไสบ่ได้
คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายคลิปแรกรู้สึกว่าจะปล่อยลงที่แม่ฝันว่าได้ไก่ตายเนาะ มันบ่แม่
แม่นแม่นแม่น
มันมีคนเอาไก่มาให้บ่
ไก่ตายสองตัวเนาะ
ยายยายยายเสนตายแล้วแต่ว่าเอาไก่มาให้แม่สองตัวไก่ตาย
แล้วก็ อายุเพิ่นเจ็ดสิบสามเนาะ
และก็อายุเพิ่นเจ็ดสิบสาม
อยู่กับเจ็ดสิบสาม
ที่ปล่อยลงคลิปแรกจะเป็นศูนย์สองเก้ากับ
เออศูนย์สองเก้า
กับเจ็ดสามเนาะ
กับเจ็ดสาม
แล้วโค้งสุดท้ายฝันบ่แม่ฝันบ่
บัดนี้โค้งสุดท้ายนี่ฝันว่าอั่นบักน้อยๆขี่จักรยานเอาเงินมาให้
ลูกลูกบ้านเฮานี่บ่
เมื่อคืนวานนี่มื้อเจ้าว่าสิมานั่นแหละแล้วเจ้าเลยบ่ได้มา
มาแล้ว
คืน บ่เจ้าเมื่อกลับเมื่อเลยมาผันใหม่ เมื่อคันมื้อใหม่เจ้ายังมาเมื่อวานเจ้าบ่ได้มาข้อยว่าเจ้าจะมาเมื่อวานนี่บ่ได้มา
จ้า
เออเลยมามื้อนี้พอดี
อืม
จ้า
ผันนั่นว่าบักน้อยๆอ้วนๆเด้เป็นผู้ชาย ขี่จักรยานมาถือเงินมาแล้วก็เลยว่า เอาแม่ใหญ่ว่าซั่นเอาเงินอีหยังบักล่ะอันเงินพ่อออกก็เลยเอามาให้ว่าซั่นมาผัดมีบิลเลขนำดิ มีบิลเลขอันสองเก้ามานำดิบิลเลขแม่ก็ซื้อสามบิลอีหลีแต่ว่าเงินนั่นมีแต่ใบห้าร้อยแนบใส่อันบิลเลขอันสามใบนั้นมาให้พร้อมมีถึงอัน
จ้า จ้า
เอามาถึงให้ถึงสามใบแม่ก็ซื้อสามใบอีหลีอันเลขกัน
จ้า
บัดนี้ก็เลยว่ามีผู้หนึ่งมาว่าอัน ยายอย่าลืมสองสองหาเด้อ
อืมมีคนมาบอกว่าสองหาเพิ่นบอกว่าบน
อืม เว้าเว้าคือกันกับวังหันล่ะ
เพิ่นบอกบนหรือล่าง
วังอันสามสองหันล่ะ
อืมฝันแบบเก่า
แบบเก่าเลยแต่ที่ของเก่า อืม
เพิ่นบอกสองหาบนหรือสองหาล่าง
ส ก็สิอยู่ตารางตัวมาให้อยู่ตาราง
อ๋อ
มันจะเป็นล่างดิแม่ว่าน่ะก็สิทั้งบนทั้งล่างอะไรเขียนไว้โลด
ส่วนมากฝันต้องวดมันจะเป็นบนฝันใกล้ๆเลขออกสิเป็นล่างอ๋อ
มันล่างแต่บางหันก็ยังสามสองยังเป็นล่างเนาะ
อ๋ออ๋อ
เออเอาอันหาสองนำได้หามันกลับนั่น
อืม ความเป็นจริงพวกหนูมาหาแล้ว หลายมื้อแล้วบ่เห็นแม่
เออบ่เห็น
ก็เลยได้มาใหม่มื้อนี้เอฟซี
มามาใหม่มื้อนี้
ก็ว่าเมื่อไหร่จะไปหาแม่ไล
เออ
<laughs> มาอยู่เว้ย
แต่ของแม่นั่งถ่าอยู่นี่เมื่อวานนี่ก็หมดมือเออเจ้าเลยบ่ได้มาขอเลยว่าหรือยากหรือพ่อใหญ่เหมียนบ่มีสำบายแม่เลยว่าจังซี่
หมู่บ้าน แม่นแม่น
หรือพ่อใหญ่เหมียนบ่สำบายเพิ่นบ่ได้มาติหั่นดิ
ไปหลายหม้องหมู่บ้านนี่ก็ไปทาง
อืม เอาห้าสิบลงในนางมีแต่เงินใหม่ห้าร้อยเด้
เพิ่นเอาเงินมาให้
เอ้ยเอาเงินมามีแต่ใบห้าร้อยแนบใส่บินสามบินหยังวะแม่ได้ว่าเอาทองมาสั่นเว้ากับลูกไผเลขสิออกอันสองเก้าที่เขายังเอาเงินมาให้แนบมาใส่สามบินนี่มันเป็นมีแต่ใบห้าร้อยหมดบ่มีใบอื่น
อืม อื ม
อืม
ความเป็นจริงซื้อเลขไว้แล้วสองเก้าเก้าสองสามบินบัดนี้เพิ่นเอาเงินมาให้มีแต่ใบห้าร้อย
เพิ่นเอาเงินมาให้มีแต่ใบห้าร้อย
อืมแล้วก็
บัดนี้มื้อมื้อเจ้ามาอั่นแม่ไปเบิ่งอันนั้นฝันว่าไปตากข้าวเต็มอยู่
เจ้ามาเอิ้นว่าแม่ใหญ่ได้อยู่บ่นอเพิ่นไปงาน
อืม เพิ่นไปพังไปบ่พังหมอเงินนั่น
อ่าหลังจากปล่อยเลขลงแล้วสองเก้าแล้วก็ฝันว่าตากข้าว
อ่ะ ตากข้าว
ไปตากอยู่บ้านหลังใดล่ะแม่
บ่ได้ตากอยู่ไสตากอยู่หน้าเก่าตาตากอยู่หน้าแม่ยายหมุนนี่ล่ะเออกับผู้เฒ่าผู้นึงแม่ยายเหมียนนั่นล่ะป๊าดอะไรเขาเฮาคืองามเนี่ยบัดนี้มันเป็นน้ำคลองน้ำคลองเขานี่แดงจึ้งคือผู้กาดอยู่เขาน่ะ
อืม อืม อืมคือฝันดีแท้
อยู่น้ำ ผันดีคักดีว่าผันคือละทิว่าหั่นดิ
อืม
ผันคือเก่าบัดนี้เมื่อคืนนี่ผันว่าไปอันไปคุ้มเอื้อยนี่แหละนี่พี่สาวนี่แหละไปวังเฮือนอีซึ่งเฮือนนั่นอีตัวซึ่งที่อีตัวซื้อน้ำมันเขาอันบักนั่นแหละยายอ้วนได้ว่าป๊าดไปเห็นบักเขืออันเห็นบักเขืออันเหลืองเออเฮ้อก็เลยขอน้ำคู่อันเมียคู่เติงน่ะคู่สมควรคู่สมควรให้ยายขอไปเอ็ดแนวเด้อบักเขือนี่เอาโลดไม่ไงเอาเลยไปเจ็บเอาบักเขือเหลืองมันนี่เหลืองเออเฮ้อด้วยน้อยว่าเอาเอาแต่หน่วยใหญ่ๆเมื่อคืนนี่
จ้ะ อืมคือฝันดีแท้เนาะ
คือพันดีคักแท้ยังวะ
เก็บมะเขือมีแต่หน่วยใหญ่
เอาเอาเอาน้อยๆเอาแต่หน่วยใหญ่ๆมันมามามาเอ็ดแนว
แต่ว่ามันเป็นสี
เรื่อง
อืม
ได้อยู่ดิ
อืม
อืม
แต่ว่าคลิปแรกคลิป
มันมันจะเป็นศูนย์ติ
คลิปคันมันเป็นศูนย์หนูก็ตีห้าศูนย์แล้วมะเขือ
อืมมือ
นั่นล่ะอ่า
มันก็สิเป็นศูนย์มันหน่วยใหญ่เนาะ
เออ
อืม
อืม
มือก็สิเป็นห้า
อืมบักอันนั้นเอามาเงินมาให้กะมันถิ่มหลังใส่เลยที่สาวสักยานเมื่อเลยเอาเงินมาให้แล้วบ่ได้ถามคืนมิแต่ว่าเงินพ่อออกแล้วมาให้ยาย
อืม
ก็เลยแนบใส่บินเลขมายายก็เลยว่าเอาเลขบ้านออกคือจะเอาสองเก้าเลขสองเก้ากับเงินมาให้กูเลยคิดว่านี่
อืม
มันนี่มีเฒ่านึงเลยว่าอย่าลืมสองหาเด้อว่าซั่น
อืม
อืมมันจะเป็นคือผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงหรือ ผู้หญิงมาบอกสองห้าอืม
ผู้หญิงเอออย่าลืมสองหาเด้อเป็นคือวังหันแหละเป็นคือสามสองหันล่ะมันจะเป็นเลขล่างก็เป็นได้อยู่อยู่ตารางมันอยู่เตียงด้วยนั่นล่ะนี่
จ้ะ ผู้หญิงมาบอกหางเดียวคือสองห้า
สองห้า
แต่ว่าเด็กน้อยเอาเงินมาให้มีแต่แบงค์ห้าร้อยเลยตีห้าเลยตีห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เย มีแต่แบ่งห้าร้อย เลยตีห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อืม ก็ว่าแม่นผันคักอยู่
ซื้อเลขไว้สองเก้าเก้าสองสามบินฝันว่าเด็กน้อยเอาเงินมาให้มีแต่ใบห้าร้อยเพิ่นเลยตีห้าศูนย์ศูนย์ห้าแต่ว่าผู้หญิงมาบอกหางเดียวคือสองห้าหนูหนูลงถืกบ่
ถือ
นะคะมีซ้ำนี่เด้อค่ะโค้งสุดท้ายแต่ว่าคลิปแรกปล่อยไปแล้วคือสองเก้ากับเจ็ดสามอุ้ยอันฝันว่าได้ตากข้าวบ่แม่นสิถูกเลขหลายติบ่แม่นเลขเข้าแล้วติแม่
แม่ซื้อเลขตัวนี้หลายอยู่สองเก้า
สองเก้าอันละละสองห้าซื้อไว้ไปน่ะ
แม่ผันเนาะ ซื้อแล้ว
อืม
สองห้าศูนย์ห้าซื้อแล้ว
สิบ่ถือทั้งบนทั้งล่างติงวดนี้
มันจะคือบางหันก็เป็นได้เด้อ
อืมคันออกนี่ถือทั้งบนทั้งล่างมากินขนมเนาะแป้งเนาะเราเนาะ
มากินเลย
เตียงนี่จนคนเต็มแล้วว่าติ
เย็นเนาะขามาก็ยังเย็นเนาะอยู่นี่
อืมอืมกลางเว็น
บ่งาม
เอ้า
ร้อน
แม่อันยายสงกรานต์มาแม่ก็ให้ตัวนี้เพิ่นว่าโอ้ยแม่เขาอันท่วงมาหาอันหลายตะกี้บ่เขาบ่ท่วงดอกเขานำเพิ่นหลายเทื่อแล้วเนาะ
เด้
อืม
มันเป็นฟุ้งกับฮ้อน
ซื้อเลขไว้แล้วสองเก้าสองห้า
ว่าว่าแม่นมัน ว่าว่าแม่น
ห้าศูนย์
นี่ยังว่ามามาซื้อเลขตัวนี้เมื่อวานนี่ยังว่าก็เลยมาผันว่าไปเก็บเอามะเขือนี่แหละนี่แม่ซื้อ
จ้า
อืม
สองตัวนี่
เลขสองห้าสองห้ากับห้าศูนย์ซื้อหมู่บ้าน
ซื้อเมื่อวานนี้
ฝันว่าไปเก็บเอาแต่มะเขือ
เก็บมะเขือ
แต่ว่าเลขสองเก้าเก้าสองน่ะฝันว่าได้
สองในพันว่าไปตากเขา
ฝันว่าได้ตากข้าวกับฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้
ตากเขา กับคนเอาเงินมาให้
ระหว่างเลขสองห้ากับเลขเก้าสองแม่มั่นใจตัวใดนี่
ก็มันใจอัน
มั่นใจบินอืม
มันใจอันสองเก้าคักอันศูนย์สองเก้าคักอืม
อืม
อันตัวนี้ก็มันใจอยู่แต่ว่าบ่ปานตัวนั้น
ตัวนั้นมั่นใจบนบ่
มันใจบนแหละ
ห้าสองนี่สองห้านี่มั่นใจล่าง
อืม มันใจมาอันนี้อันนี้หาสองนี่มันใจล่างเพราะว่าเอาเงินอยู่ตาราง
อืม อืม
มันจะเป็นจังสั้นมันจะออกตัวล่าง
อืมแล้วเลขเพิ่นก็มาบอกอยู่ข้างล่าง
อืม อยู่ทางล่างนั่นเตียงนี่นั่นนั่นนั่งนี่นั่น
อืมเพิ่นว่าอย่าลืมสองห้าเด้อ
อย่าลืมสองหาเด้อนับเงินให้ยายเลย
อืม
อืม
ผู้หญิงบอกผู้หญิงเป็นคนบ้านเราบ่
ผู้หญิง บ้านเฮาลูกไผ่นี่แหล้วอืม
ฝันดีเนาะฝันเป็นโต
ผันเป็นตัวก็หากรดี
บ่แน่ดอกอาจจะแตกบนแตกล่างก็ได้พี่น้อง
หาหากรก็ว่าอันไม่ไงอันยายผันยายว่าเลขสิออกอันสามหกนะไม่แม่นนี่ไม่ยายสามสองสามสองก็ออกอีหลีเว้ย
อืม <laughs> ที่แต่ว่าซื้อน้อยเนาะ
อืม พิจว่าซื้อหน่อย
อืมแปลก
ว่าว่าบ่ถือก็ถือหมื่นหนึ่งอยู่ทั้งล่างทั้งบน
จ้ะก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออทั้งบนทั้งล่างอืม
งวดที่ผ่านมาแม่ไลถูกทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องทั้งสามสองทั้งสามหกแต่ว่านนทิยามาสัมภาษณ์แค่สามหก
อืม อืม
สามสองใกล้มื้อมาบ่ได้มามื้อนี้ตามให้แล้วทั้งคลิปแรกคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ
อืม อืมคือโค้งสุดท้ายนี่
นะคะเป็นสองห้าห้าสองศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ
ทั้งแอปกับอัน นั่นเพิ่นกัน
คลิปแรกเป็นศูนย์สองเก้ากับเจ็ดสามนะคะ
ทักมาน้ำมันยายสงกรานต์ก็หลายหลายละวาน่ะงวดนี้นี่
ให้ เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของแม่ไลนะคะ
อืมให้โชคดีโชคดีเด้อให้ลำลำรวยๆไปเถอะ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโลด
หันหน้าหันหลังว่าเป็นหยังที่ย่านอันนี้เพิ่นเปิดเพลง
<laughs> ติ
มันจะมีตลาดนัดอยู่นี่บ่
บ่มี
บ่
บ่มีมิดซีรี
คันเพิ่นเปิดเพลงหนูฟ้าว stop อย่างไวเลย
เออคือกันยายสงกรานต์คือกันแต่เฮือนหลังนี้แม่ก็ไปบอกเด้เฮือนหลังนี้เปิดวิทยุแม่ก็ไปบอกเพิ่นเซา
แม่นมันบ่อยากให้เสียงเพลงเข้า บ่อยากให้เขาเจ้าว่าถ่ายคลิปก็ถ่ายไปอย่าให้หมู่ข้อยยากนำเนาะ
เออก็หักแม่นอืม
ก็ ก็เบิ่งว่าคันเพิ่นเปิดเพลงก็ฟ้าว stop
อืม
อ้าวขอบคุณแม่ไลหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่ไลนะคะ
สวัสดี